สวัสดีครับพี่พี่น้องทุกคนวันนี้นะครับก็ถึงเวลานะครับ ประกาศเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Water OS นะครับตอนนี้เป็น Operating System ที่ผมเนี่ยชื่นชอบที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ นี่ให้ดู Water OS ตัวนี้นะครับที่อยู่ในตัว Royole Flexpai 2 เนี่ย จะมาพร้อมกับเหตุผลนะครับว่าทำไมเจ้าตัว Water OS ตัวนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในใจนะครับ เริ่มต้นเนี่ยสำหรับคนที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Oppo findn นะครับที่โอ้โหก็เคยเป็นหนึ่งในใจผมมากนะครับ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันมีปัญหานิดนึงนะครับ ในเรื่องที่เวลาที่เราเปิดพวก Instagram เนี่ย เดี๋ยวเปิด Instagram ให้ดูนะครับ Instagram ที่เขาเปิดมาในตัวของ findn เนี่ยมันจะไม่ใช่มือถือที่ทำเต็มจอได้นะครับ แต่ตัวนี้เวลาที่เราทำเต็มจอเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็สามารถแบบดูได้เต็มจอของมันเลยนะครับ แล้วจอขนาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 7.8 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ส่วนในรูปพงรูปภาพเนี่ยเวลาดูเนี่ยดูได้เต็มตลอดนะครับ Instagram นะครับผ่านไปแล้วนะครับ เราไปดูในตัวของ Facebook กันบ้างดีกว่า Facebook นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับกำหนดให้เราเนี่ยดูแบบนี้ นี่อันนี้จริง ๆ คือเป็นสัดส่วนที่เขาต้องการให้เราดูนะครับ แล้วเวลาเราดูเนี่ยมันก็สามารถแบบดูได้เต็มจอแบบเต็มๆเลยไม่มีอะไรขาดหายเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะชอบใจมากๆเลยนะครับ แล้วความไหลลื่นของเขาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ เวลาที่เราจะ scroll แทบจะไม่มีเบรกเลยเห็นไหมมันไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ คือการ reading ของมันหรือว่าการโหลดของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะว่องไวมาก มาถึงข้อที่ 2 นะครับ ที่ผมเรียกมันว่า Site Launcher เนี่ยนะครับ ก็คือในการเรียก Quick Application แบบเร็วๆขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีให้เราเลือกแล้วเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมมันมีช่องให้เราเนี่ยใส่แอปพลิเคชันเพิ่มนะครับ แต่ผมเนี่ยใส่แค่ 5 แอปเนี่ยมันก็เหลือแหล่แล้ว ยกตัวอย่างนะครับ อย่างสมมุติว่าผมต้องการจะเรียกแอปพลิเคชันเฮ้ยต้องการจะเปิด YouTube มาอย่างรวดเร็ว หรือว่าจะเปิดตัวcalculator หรือว่าเครื่องคิดเลขเนี่ยครับ เราก็สามารถกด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 ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ แล้วไม่ใช่แค่เรากางจอนะครับ พอเราพับจอไปเนี่ย เจ้าตัว Site Launcher ของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่ มาอยู่ตรงข้างๆ นี่เห็นไหมให้ดู เนี่ยเราก็จะสามารถเรียกมาได้ เราก็เรียก Facebook เนี่ยมันก็จะออกมานะครับ ดู Facebook ได้ด้วยเลยว่าเป็นยังไง แม้ว่า Operating System Water OS ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะคล้ายๆละม้ายคล้ายคลึงนะครับกับเจ้าตัว EMUI นะครับ หรือว่า Harmony OS ต่างๆเนี่ย แต่สิ่งที่ทาง EMUI ทำไม่ได้นะครับ ก็คือในการที่เรียก notification จากครึ่งทางลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาไม่สามารถทำได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่ามันเรียกจากตรงไหนก็ได้เลยนะครับ เนี่ย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับมือถือที่ตอนนี้เนี่ยจอหยงจอใหญ่มากขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสำคัญมากว่าเวลาเราเรียก notification ลงมาเนี่ยมันควรจะต้องเรียกลงมาได้เลยนะครับแล้วหน้าตาเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยละม้ายคล้ายคลึง กับ EMUI พอสมควร แล้วไอ้ตัวเรียกเนี่ยมันไม่ได้แค่นั้นนะคือมันสามารถเรียกได้หมดเลยนะครับเรียกไม่ต้องมานั่งดึงจากข้างบนลงมาเนี่ยเราเรียกจากหน้าจอไหนก็ได้อันนี้คือหน้าจอที่3นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ กางจอออกมาให้ดูนะครับว่าพอเวลากางออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง นี่ กางจอออกมานะครับแล้วเราก็จะเรียก notification ลงมาเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้เรียกจากตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยเราเรียกจากตรงไหนก็ได้เลยเนี่ย สะดวกมากๆตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ชอบไอ้ ฟีเจอร์อันนี้มากๆและอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมชอบสุดๆไปเลยเนี่ยก็คือ การเปิดแอปพลิเคชันได้ถึง3แอปพลิเคชันพร้อมกันนะครับปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปดูมือถือฝาพับตอนนี้เนี่ยที่เปิดได้เก่งๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันจะได้แค่2แอปนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันเปิดแอปพลิเคชันออกมาได้3แอปทำยังไงนะครับโดยที่สมมติเราเปิด Facebook ก่อน โอเคเราดู Facebook ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะแล้วเรากดเจ้าตัวแป้นสารพัดประโยชน์นะครับผมเรียกมันว่าแป้นสารพัดประโยชน์แล้วกัน double click ไป นี่มาละนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเนี่ยคุณจะต้องการจะเลือกแอปพลิเคชันไหนผมจะเลือก YouTube อ่ะ YouTube ดูตัวเอง นะครับสมมุติว่าจะดู YouTube ไปแล้วก็ผมสามารถเปิดอีกแอปพลิเคชันหนึ่ง ในการที่จะสมมุติว่าเราต้องการ เครื่องคิดเลขนะครับเราก็จะสามารถกดเครื่องคิดเลขไปด้วยได้แล้วก็ดู YouTube ไปได้ด้วยแล้วก็ยังสามารถดู Facebook ได้ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าสารพัดประโยชน์มากๆแล้ววิธีการปิดเนี่ยง่ายแสนง่ายนะครับเห็นแถบจุดๆเม็ดๆตรงนี้ไหม เราแค่ลากมัน เราก็จะได้เป็นดูเป็น Facebook เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งดูแนวนี้มันก็โอเคนะได้อีกแนวหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าถามผมเองเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาออกแบบมาคล้ายๆแท็บเล็ตนะครับซึ่งเวลาดูเนี่ยมันจะต้องดูแบบแนวตั้งแนวแบบนี้มากกว่านะครับดูยังไงก็ได้แต่ว่าจริงๆเนี่ยแบบนี้มันดูได้รู้สึกว่ามันเหมือนอารมณ์แท็บเล็ตมากกว่าแท็บเล็ตพับได้คิดดูดิ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับที่เทใจให้ไปเลยเนี่ยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราเปิดแอปพลิเคชันนะครับอย่างการดู อะไรสดๆฟุตบอลสดหรือว่าบาสเกตบอลเนี่ยผมชอบอันนี้มากที่สุดนะครับแล้วเวลาที่สมมุติว่าเรากดดูไปเนี่ยอันนี้นี่มันยังไม่ถึงเวลาของมันถ้าเกิดว่าเรากดดูไปใช่ไหมครับแล้วเราต้องการจะ exit ออกมาเนี่ยเราแค่กดออกมาเนี่ยเจ้าตัวหน้าจอเล็กๆ floating window เนี่ยมันก็จะออกมาด้วยให้เราดูไลฟ์สดนะครับของตัวกีฬาที่เราชอบไปด้วยแล้วเราก็จะสามารถดูแอปพลิเคชันอื่นหรือว่าทำงานอื่นไปได้ หลังจากที่พูดแต่ข้อดีไปเยอะแยะนะครับ ในตัวของ Water OS ตัวนี้เนี่ย ข้อเสียของมันเนี่ย ผมพยายามหามากมายแล้วนะ มันได้แค่ข้อเดียวนะครับ ก็คือการที่เราไม่สามารถที่จะ double tap to turn screen on หรือว่า turn screen off นะครับ เนี่ยเราไม่สามารถทำได้ แต่มันก็ยังโอเคอยู่ดี เพราะว่าหลังจากที่เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหน้าจอนิดนึงนะครับ คือไอ้ตัวแผงสารพัดประโยชน์เนี่ย มันก็ยังสามารถช่วยชีวิตเราได้ แม้ว่าเราจะไม่มี double tap to turn screen on นะครับ เราสามารถ double tap มันนะเพื่อดูเวลาดู notification ต่างๆ ได้ แล้วพอเราดูเสร็จแล้ว เราจะกด double tap ตรงนั้นปิดก็ยังสามารถทำได้ ซึ่งผมคิดว่ามันสารพัดประโยชน์มากๆ แต่ว่าเจ้าตัวแผงสารพัดประโยชน์เนี่ยนะครับ มันใช้ได้ที่มีประโยชน์จริงๆเนี่ยมันใช้ได้เวลาที่เรากางจอเต็มที่ อันนี้นี่คือผมพับจอลงมานะครับ แล้วจะลอง test ดู มันไม่สามารถทำเป็น double tap ได้นะครับ แล้วไม่ว่าผมลองเปิดขึ้นมานะครับ แล้วย้ายมันนิดนึงนะครับ ไปอยู่อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ test เลย test กันตรงนี้นะครับ พอย้ายอีกหน้าจอหนึ่งเนี่ยคราวนี้คือเราไม่สามารถที่จะใช้เจ้าตัวแผงสารพัดประโยชน์ได้อีกแล้วนะครับ แล้ว double tap เนี่ยมันก็ไม่สามารถเพื่อจะเปิดปิดหน้าจอเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้ นี่แหละที่ผมคิดว่ามันเป็นข้อเสียของมันของ OS ตัวนี้ Operating System ตัวนี้นะครับ ก็มีอยู่ข้อเดียวจริง ๆ เลยเนี่ย นอกนั้นเนี่ยก็จะมีที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้รองรับ Google แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ดังนั้นมันจะมีบางแอปที่มันจะเด้งบ้าง แต่ว่าแอปสำคัญสำคัญเนี่ยที่ผมใช้งานที่จำเป็นที่ผมต้องใช้เนี่ยมันไม่เคยเด้งสำหรับผมเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างเข้า YouTube เนี่ยมันก็ดูได้ปกติสบายๆนะครับรูดดูรูดดูได้ปกติ ดังนั้นทุกคนคิดว่าเจ้าตัว operating system ตัวไหนนะครับเวอร์ชันไหนที่ทุกคนคิดว่าชอบที่สุดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ subscribe แล้วเอาไว้เจอกันนะครับ ในคลิปหน้าวันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ subscribe.